เสือระวังระวัง เฮ้ยมันสลบไปแล้ว ดูดิ มันสลบไปแล้ว
อย่ามาบ้างไว้เชื่อนะ
จับเขามาทำไมหืม
ไอ้ชา
จับเขามาทำไม ขอเน้นๆใส่หน้าทีหนึ่งนะ พี่ครับก็ตอนนี้พี่สาวผมก็ ทำการจุดไฟนะพี่พี่ กำลังเผาร่างของมันนะ ผมเข้าไปถ่ายไม่ได้พี่เดี๋ยวภาพมันจะอันนี้เกินไปนะ สวัสดีครับสวัสดีลุงป้านะอาและพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับผมนะเสือป่า Channel ผมและวันนี้ผมก็มากับพี่สาวนะครับจากช่อง
สวัสดีค่ะ มูจิ Channel นะคะฝากช่องด้วยนะคะ
ครับผมและวันนี้นะครับพี่ๆผมและพี่สาวเนี่ย จะเข้าไปลากตัวชายชุดดำนะที่มันเนี่ยได้ทำร้ายหญิงสาวเนี่ยถึงแก่ความตายนะพี่ๆนะ ถ้าเราปล่อยมันไว้เนี่ย อาจจะมีเหยื่อรายอื่นๆเนี่ยโดนแบบหญิงสาวคนเมื่อวานนะ วันนี้ผมก็เลยต้องทำการกำราบมันนะครับจับมันมาให้ได้นะพี่ๆนะ ก็ปล่อยมันไว้ไม่ได้จริงๆพี่ๆเมื่อวานเนี่ยผมอยากจะช่วยหญิงสาวมากๆเลยนะแต่เราก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรมาเลยพี่ๆ ก็มีแต่ตัวเปล่าแล้วก็ตัวผมเนี่ยก็ยังบาดเจ็บอยู่นะคอผมก็ยังไม่หายดี ผมก็ เลยไม่กล้าเข้าไปช่วยเลยนะ วันนี้ผมก็ได้มาใหม่นะพี่ๆ เอาอาวุธมาด้วยนะครับนี่เรามีอาวุธมาคนละเล่มนะ
เตรียมพร้อมเลยนะวันนี้เราจะปราบ
เราตั้งใจจะจับมันให้ได้นะพี่ๆนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นๆอีกนะครับ แล้วก็เมื่อวานน่ะมันขู่พี่สาวผมนะนะมันอยากจะได้พี่สาวผมอีกคนหนึ่งนะพี่ๆเอาไปทำพิธีกรรมเหมือนกันนะพี่ๆนะ วันนี้ผมจะเข้าไปจับตัวมาให้ได้พี่โอเคพี่ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเดี๋ยวเข้าไปล่ากันเลยพี่ๆไป โอเคพี่มันน่าจะอยู่ข้างในป่าแหละ สงสารผู้หญิงคนเมื่อวานนะ เราช่วยมันไว้ไม่ได้จริงๆอ่ะ เมื่อวานเนี่ยพี่สาวผมเนี่ยก็เอามีดมานะแต่ว่าไปทำร่วงไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ หามีดตัวเองไม่เจอ โอ้พี่พี่ น่าสงสารจริงนะเขาโดนเต็มเต็มตาผมเลยอะ เราช่วยเขาไว้ไม่ได้จริงๆนะ วันนี้เรามาเป็นเซตเดินป่าพร้อมเลยนะครับวันนี้ ตั้งใจ ว่าถ้าไม่เจอมันเราก็จะแคมป์ในป่านะ ขอภาวนาให้เจอตัวมันนะพี่ๆนะ จับตัวมันมาให้ได้นะครับ ระวังตัวด้วยนะ ถ้าผมไม่ได้รับบาดเจ็บนะพี่ๆผมเนี่ย อาจจะช่วยหญิงสาวคนนั้นไว้ก็ได้นะ ผมก็ยังรู้สึกผิดอยู่เลยนะ น่าสงสารนะพี่ๆดูเมื่อวานเนี่ยเขายังสวยอยู่เลยนะแล้วก็ยังสาวอยู่ด้วย แต่ต้องมาโดน ทำพิธีกรรม ของคนยุคโบราณเนี่ย มันก็ ผิดมนุษย์มนานะพี่ๆ ความเชื่อเรา มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะยุคสมัยนี้ มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะ ถ้าเราทำแบบเก่าเนี่ยความเชื่อล้าหลังเนี่ยมันก็ ไม่เจริญนะพี่
เมื่อวานเราเจอตรงไหนวะเสือ
ข้างในนู่นนี่ มันทำร้ายคาตาเราเลยเมื่อวานอะ มันใช้ไม้เนี่ยฟาดจังๆเลยนะเมื่อวานเนี่ย มีหนังสติ๊กป่ะ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
เอาแต่มีดมา
ใช้มีดนี่แหละ
นี่ไม้เมื่อวานละ
เออเมื่อวานวิ่งหนี
ที่วิ่งมันวิ่งหนีมันเมื่อวานน่ะ
ได้แผลเลยนะ
เป็นแผลเลย
ไอ้พวกตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยมันก็ยังอยู่นะพี่พี่ อยากจะแจ้งหน่วยงานนะให้มาปราบปรามสักทีนะ มันตัดไม้อยู่บนเขานู่นนะพี่พี่ แต่มันอยู่ระยะไกลนะ แต่ว่าเสียงเครื่องตัดไม้มันเนี่ยดังลงมาถึงข้างล่างเลย ขนาดเราอยู่ในป่าลึกนะพี่พี่
อย่าเข้าไปยุ่งกับมันเลยเดี๋ยวมันทำร้ายเราอีก
เออนะไอ้พวกตัดไม้นะ
อืม
มันต้องมีอาวุธป้องกันตัวมัน
ผมไม่ได้มาแค่คนเดียวนะผมมาหลายคนนะพวกตัดไม้
มันมาเป็นขโยงอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันต้องลำเลียงไม้ลงมาจากเขาไงพี่พี่
โอ้โหเมื่อวานนี้เราเจอตรงนี้นะ
เออ ทางปิดนะตรงเนี้ย ไปไม่ได้นะ หาทางอ้อมมาแล้วกัน ระวังนะ ที่จะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะมันวางกับดักไว้ เฮ้ย เจ๊ เจ๊
อะไร
มันกำลังขุดดูดิ
มันอยู่นู่นเหรอ ว่าเมื่อวานมันยังทำพิธีไม่เสร็จแน่เลยมันวันนี้มันถึงได้ฝังศพเนี่ย
ไม่ใช่ มันกำลังขุดดินเลย มันจะฝังศพเหรอ
ใช่ดูท่าทางแล้วมี
เถื่อนนี่ พี่เห็นไหม มันกำลัง มันกำลังขุดหลุมเลย
เห็นหญิงชุดขาวว่าเสื่อมนอนอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
ใช่ป่ะ
เห็นเห็นพอเห็นมั้ยนะ
ใช่พี่พี่
นั่นไงมันยกขาขึ้นด้วยมันจะฟังโซ่แน่เสือ
น่าจะไม่รอดแล้ว แต่เราจะต้องจับมันมาให้ได้วันเนี้ย เราช่วยเขาไว้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยดูดิ
พี่พี่เห็นไหม มันเอาเข้าหลุมแล้วดิ จิมมันเอาเข้าหลุมแล้ว จิมดูเดมันฝังแล้วนะ เห็นไหมมันกำลังเอาดินกบแต่มันยังไม่เห็นเราอะ พี่ เราอ้อมไปทางด้านหลังนู่นนะ แต่เราอ้อมไปทางด้านหลังนู่นนะ เราเข้าไปช่วยตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะจับ
ตรงนี้เขาก็ตรงนี้
เราจะจับตัวไอ้ชายชุดดำมาให้ได้นะพี่พี่ พี่เห็นไหม มันฝังแล้วนะ นี่มันใช้ดินฝังแล้ว จิมเห็นป่ะ
มันจะเข้าไปแล้วเสือ ฮะ เข้าไปเลย
โดนฝังมาแล้ว
ไปดูดิ
เข้าไป
จับตัวเลย
เข้าไปเลยเหรอ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน หามุมที่เข้าไปได้ก่อนตอนนี้ หนามเยอะนะเข้าไปมุดซั่วหนามเกี่ยวแน่ จึงถือให้กูนะ เอาเชือกเอามีดมา ตามมันไม่ตาม
นี่น้องเสือจะเข้าไปปราบแล้วนะทุกคน ระวังตัวนะเสือ มันอาจจะทำร้ายเราได้
ที่เรียกจำมันเป็นๆอ่ะ
หาไม้ท่อนหนึ่ง ฟาดให้มันสลบก่อนแล้วค่อยไอ้นี่มัน
ถ้าจำมันตัวเป็นๆได้ก็ดีอ่ะ
ระวังไอ้เสือ มันยังไม่เห็นเรา เสือระวังระวัง เฮ้ยมันสลบไปแล้ว ดูดิ มันสลบไปแล้วอะ เสือ
หืม มันสลบแล้ววะ ฟาดด้านหลังเน้นๆเลย
ระวังนะระวังมันฟื้นขึ้นมาอีกนะมึง
ต้องจับมันมัดกับต้นไม้ไว้ก่อน
เออรอให้มันตื่นมาก่อนแล้วค่อยถามมัน
สาวคนนี้ไม่รอดแล้วจี
ตายไอ้ตัวนั้นน่ะ
ขอจามห่วงสักทีได้ไหมหืม
อย่าเพิ่งทำมันรอให้มันตื่นก่อน มันสลบเลยน่ะ
ทำกับเขาไว้อะ ลุกขึ้นมา โอ้แรงคนโอ้คนหนักเลยวะ ตัวมันคนหนักเลย ที่ตั้งกล้องไว้แล้วมาช่วยกูหน่อย แล้วมันฟื้น
เอาก่อนเอาก่อน
ตั้งไว้นู่นเลย เราช่วยมันไม่ทันแล้วสาวคนเนี้ย เดี๋ยวกูจับตัวมันประคองขึ้นมัดเลยนะ มัดวนต้นไม้เลยเออ
เอานี่มา
เออมัดเลย มันแน่นๆนะ มันหลุดได้ เอา มัดเลยผูกตายเลย นี่ มัดมือมันทำไมมัดคอแต่มันตาย เออประมาณนั้นละได้แล้ว เอาเดี๋ยวรอให้มันฟื้นกัน เดี๋ยวรอให้มันฟื้นกัน ตีจนไม้หักอะ ตีจนไม้กระจายอะเมื่อกี้
มึงใส่ไหม ใส่ไหม
นี่ เห็นไหมเนี่ยเห็นร่องรอยไหมเนี่ย มันตายแล้ว
ดูดิ นี่เป็นที่
ตัวอะไร
นี่เป็นที่อะไร
มันไม่รอดแล้ว เฮ้ย
ดีมากเลย
ฟื้น ตื่นดิ ตื่น ตื่น
มันจะกินไปเลย
นี่มันตื่นแล้วเสือระวัง
น่ะพวงเสียมันนั่นเลย
อย่ามาทางอีกทีนะเลย อย่าไปเลย
จ้องของมันทำไม
ไอ้ชา
อืม อืม
ระวังเสือมันระวัง
อืม อืม
อะไรกัน
จับเขามาทำไม
อย่ามาเมินนะเว้ยนะ
มึงฆ่ามันทำไมฮะ ฮะมึงฆ่ามันทำไม
อย่ามาบ้าเว้ยนะเชื่อนะ
จับเขามาทำไมหืม
ไอ้ชา
จับเขามาทำไม ขอเน้นๆใส่หน้าทีหนึ่งนะ โดนเต็มๆหน้าเลยเมื่อกี้
มึงฆ่ามันทำไมฮะ ฮะ มึงฆ่ามันทำไม
อย่ามาชนะเลย อย่ามาพุ่งนะนะนะ เสีย
อยากได้ตัวมัน
อะไรอ่ะ อะไร
อยู่นิ่งดิ อยู่นิ่งผมมีจอ นิ่ง
ไอ้ชา อะไร
เฮ้ยเมื่อกี้ผมอัดหน้าไปทีนึงนะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยเมื่อคืนน่ะมันแคมป์อยู่นี่เองเนี่ย เนี่ยรอยกองไฟไหม เออมันแคมป์อยู่นี่เองเมื่อคืนน่ะ เมื่อวานนี่พี่ถ้าผมไม่บาดเจ็บนะผมเล่นมันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อะไร ไอ้ชา
มันเป็นคนมีอายุนะพี่พี่แต่ตัวมันน่ะค่อนข้างเตี้ยนะ
ไปฆ่ามันทำไมฮะ มึงต้องการอะไร มึงต้องการอะไร
จีถอยออกมา
อย่ามาเบ้อนะ
ถอยออกมา มานี่
อย่ามาทองกันนะ
พี่พี่มันต้องการตัวพี่สาวผมด้วยนะ มันบอกว่าอยากได้อีกอีกหนึ่งคนนะพี่พี่
นะ อย่ามาเบ้อ
สาวคนนี้ไม่รอดแล้ว มันโดนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรามาช่วยมันไม่ไม่ทันนะ
อืมไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานที่เราขึ้นมา
เออ
แต่เรากลับไปก่อนไปตั้งตัว
มันน่าจะทำพิธีเมื่อคืนแหละดูดิมันตั้งแคมป์ไว้นี่เลยแหละ เราจับตัวมันได้แล้วเอาไงก็มันดีวะ
เลยไอ้เชิง
ถือไว้ก่อนที่ต้องไป จับมันมัดใหม่ก่อน
เลย
อยู่นี่
มันมาชนะเลย
อยู่นี่ อยู่นี่ดึงคอหลุดเลยอยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ยเหี้ย
มาชนะเลย
อยู่นี่ อยู่นี่ ถ้าดิ้นเมื่อไหร่นะปาดเลยบอกเลยนิ่ง
ระวังตัวนะเสือเพื่อมันมีอาคมอะไร
มันมีอยู่แล้วอาคมอ่ะแต่ว่ามันโดนไปขนาดนี้มันน่าจะ สิ้นฤทธิ์มั้งละ
เลยอ่ะ อย่าช้า
อยู่นิ่ง อยู่นิ่งอยู่นิ่ง อยู่นิ่ง เอาไงก็มันดี
แล้วแต่เสือเลย
เลยอ่ะไอ้ชา ถอยไปนู่นนี่สิ ถอยไปเลยเดี๋ยวจะจัดการมัน
มึงจะฆ่ามันเลยเปล่า
ทันเด็ดขาดเลยเฮ้ยอยู่นิ่งมันจะเป่าคาถาอาคมดิ
เดี๋ยวนะมันจะเป่าคาถาใส่เสื้อด้วย
อยู่นิ่ง
ระวังนะเสือ
อยู่นิ่ง
อ้า อ้าช้า
มึงอยู่เฉยๆตัดมือทิ้งอ่ะ
อ้า
อยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
อ้าช้า เลยอ่ะอย่าช้า
ฆ่ามันเลยเสือแล้วก็ฝังมันไว้ตรงเนี้ย เหมือนกับที่ มันทำกับหญิงสาวคนนั้นอะ
มึงถอยไป อยู่เฉย มึงถอยไปนู่นไปดูกูจัดการเลย มึงต้องถ่ายให้เห็นนะมึงต้องถ่าย มึงต้องถ่าย
เสือระวังด้วยนะมึง มึงฆ่ามันแล้วเหรอ
ไม่รอแล้ว
มันฟางมันเลยเปล่า
ฮะ
มันจะฟางมันเลยเปล่า
พี่ดู
ตายแล้ว
แต่ไปไปเราไปขุดหลุมให้มันให้มันไปดีเถอะเพราะว่าเรา ปลดปล่อยมันละ ไปเราถ่ายไม่ได้แล้วนะพี่พี่ เดี๋ยวภาพมันจะรุนแรงเกินไปอีก แค่นี้ผมว่าก็รุนแรงแล้วมั้ง จิมนะเอาจอบขุดขุดเท่านี้ละ หลุมใหญ่ๆเลย คือพี่เดี๋ยวขออนุญาตขุดหลุมกันก่อนนะ เอาตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้แหละถ้าไม่อยู่ใกล้ๆก็ยิงเสานะ
งั้น เออเพราะมัน มันทำกับเขามันก็ต้องเจอได้รับบทลงโทษแบบนี้แหละนะ พี่เราจะจัดการตรงนี้เลยนะ โอเคพี่เดี๋ยวผมผัดกันขุดกับพี่สาวผมนะ เอาลึกไหม
พอตัวมัน
เอาตัวมันนะ แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันอุ้มตัวมันมาฝังตรงนี้นะพี่พี่ เราต้องทำเราต้องอันนี้ไหมต้องสะกดวิญญาณมันด้วย
กดนะเดี๋ยววิญญาณมันอาฆาตเราดิ
นะ เราต้องเด็ดขาดกับมันไม่งั้นมัน
เดี๋ยวเราเข้ามาใน
เออถ้าเราฆ่ามันไม่ตายนะมันจะกลับมาเล่นงานเราอีกนะ
เดี๋ยวป่าคืนนี้เราเข้ามาไม่ได้ รีบๆทำให้เสร็จเดี๋ยวรีบไป น่ากลัวที่บ้านเลยคืนนี้ป่าคืนนี้
จิมมันขุดลึกเลยดิ ศพมันร่างใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
มีแรงแล้วนะ
ดินแข็งวะ
เนี่ย
เปลี่ยนที่ไหม
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ พี่ เราต้องขุดอีกลึกเลยนะ คาดว่าอีกสองชั่วโมงเนี่ยน่าจะเสร็จเพราะว่าหลุมต้องขุดหลุมใหญ่เลยหลุมเล็กนี่ คือฝังไม่ได้นะพี่พี่ เดี๋ยวผมช่วยพี่สาวผมก่อนนะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมพี่พี่ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับ พอยัง ไม่ต้องทำให้มันดีหรอกมั้ง เอา เพียงเพียงไว้ตรงนี้ มาช่วยกันยก ตัวมันเย็นๆนะ พี่เผาเลยไหม เอาฟืนมาวางแล้วก็เผาเลยไหม พี่ใช่งั้นหาฟืนแล้ว เอาฟืนทบทับมันเลยแล้วก็เผาเลย ฮะ พี่เราจะเผาเลยนะ เอาฟืนท่อนใหญ่ๆเลย พี่ เราจะเอาฟืนมากองกันแล้วก็ ทำการเผาเลยนะเพราะว่าเราขุดไม่ไหวนะพี่พี่ เพราะว่าดินตรงนี้ค่อนข้างแข็งนะเราจะใช้ทำการ เผาเลย ดีกว่านะพี่ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับพี่ครับก็ตอนนี้พี่สาวผมก็ ทำการจุดไฟนะพี่พี่ กำลังเผาร่างของมันนะ ผมเข้าไปถ่ายไม่ได้พี่เดี๋ยวภาพมันจะอันนี้เกินไปนะ ให้ดูได้แต่ระยะไกลเท่านั้นนะพี่พี่ ตอนนี้ศพ หญิงคนนั้นก็อยู่ข้างหลังไม้นั่นนะ ผมจะเผาไปด้วยเลยนะพี่ เพราะว่าฝังไว้อย่างนั้นดูไม่ดีนะครับ ทำการเผาทั้งสองร่างเลย เจ ออกมาได้แล้ว น่าจะฟืนน่าจะพอแล้ว จอบจอบเผาไปด้วยเลยไหม เอาไปด้วยเลย ไปเดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะ โอเคพี่เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะเราก็จะต้องปล่อยไว้อย่างนั้นเลยเราจะไม่ยุ่งแล้วนะ ก็เวรกรรมของมันนะพี่พี่มัน มันทำกับใครไว้มันก็ต้องได้อย่างนั้นนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วพี่เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับ